สวัสดีค่ะ ไผ่ที่เห็นคือไผ่ข้าวหลามเปาะค่ะ ไผ่ใช้ลำเผาข้าวหลามนะคะ แทงหน่อออกมาเยอะเลยค่ะสำหรับปีนี้ ไผ่หลาย ๆ ตัวของทางสวนนะคะ ก็ทยอยแทงหน่อออกมา ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะคะ ก็ถือว่าปีนี้แทงหน่อออกมา เยอะกว่าปีที่แล้ว เนื่องจากว่าฝนค่อนข้างที่จะดีนะคะ ปีนี้ ก็เลยทำให้ไผ่หลาย ๆ ตัวของทางสวนนะคะ ทยอยแทงหน่อออกมาเยอะ ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่เราขุดเหง้านะคะ ขุดแยกเหง้า ก็ทำให้ไผ่แตกหน่อออกมาเยอะกว่าปกติด้วยนะคะ ไผ่ใช้ลำไผ่เผาข้าวหลาม ไผ่ข้าวหลามเปาะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ